ตอนที่57จวนจิ้งอ๋อง นี่วันนี้เป็นเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง ข้างนอกคึกคักมากเลย เสร็จงานแล้วเราไปเดินเล่นกันเถอะ ไปสิไปสิได้ได้ หืม เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงเหรอ เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงคืออะไร ในยุคปัจจุบันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย จื้อเอ๋อเราไปเดินเที่ยวกันเถอะ เอ๊ะ คุณหนูได้อยากไปเลยเจ้าค่ะ หากองค์ชายทรงทราบว่าเราออกไปเที่ยวเล่นจะต้องพิโรธแน่ ฮะ ชิ ตั้งแต่ที่ข้ากลับมาจากบ้านก็ไม่เห็นองค์ชายนั่นแม้แต่เงา เขาไม่สนใจหรอกว่าชายาแค่ในนามอย่างข้าจะไปไหนน่ะ ฮะ คุณหนู ทำไมถึงพูดเช่นนี้ล่ะเจ้าคะ ที่องค์ชายไม่ได้เสด็จมาสวนม่วนเพราะโกรธท่านไม่ใช่หรือเจ้าคะ ฮึ วันนั้นทุกคนเห็นว่าองค์ชายทรงเดินออกจากสวนม่วนด้วยความพิโรธ ตอนนี้ทั้งในวังและนอกวังต่างพากันนินทาว่าพระชายาไม่ได้เป็นที่โปรดปรานแล้ว หา เจ้าว่าอะไรนะ อะ ผีเสื้อน้อย <laughs> ให้คนอื่นพูดกันไปเถอะ เขาไม่สนใจที่จะเป็นที่โปรดปรานของเขา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตอย่างอิสระ เราไปกันเถอะ อะ คุณหนู เราจะออกไปจริงๆหรือเจ้าคะ รอจื้อเอ๋อด้วยเจ้าค่ะ เจ้าว่าอะไรนะ พระชายา องค์ชายทรงกำชับว่าไม่ให้ท่านออกจากวังโดยไม่ได้รับอนุญาตพะยะค่ะ ล้อกันเล่นหรือ พระชายาผู้สง่างามเช่นข้าต้องได้รับอนุญาตให้เข้าออกวังด้วยหรือ นี่แตกต่างจากการกัดบริเวณเช่นไร กระหม่อมแค่ทำตามคำสั่ง เชิญพระชายากลับไปเถอะพะยะค่ะ หากวันนี้ ข้าต้องออกไปล่ะ คุณหนู ไม่เช่นนั้นเรา อย่าขัดจังหวะ เจ้าค่ะคุณหนู พระชายาทรงเป็นอะไรไปหรือเพคะ ใครทำให้ท่านพิโรธ ชิงชิงจะสั่งสอนให้เองเพคะ ฮะ น่าเบื่อ ชิงชิงอีกแล้ว คุณหนูของเราคือพระชายา ไม่จำเป็นต้องให้ท่านมาช่วยสั่งสอนคนหรอก เรื่องเล็กน้อยข้าแก้ปัญหาเองได้ ไม่รบกวนเจ้าหรอก หืม เจ้าทำอะไรให้พระชายาไม่พอพระทัย เรียนจริงๆฮูหญิง ข้าน้อยไม่ได้ ข้าน้อยไม่ให้พระชายาเสด็จออกนอกจวนขอรับ เจ้ามันคนรับใช้ตาบอด ใครให้เจ้ากล้าขวางทางพระชายา ข้าน้อยไม่กล้า เป็นคำสั่งขององค์ชายขอรับ หากไม่ได้รับอนุญาตจากองค์ชาย พระชายาก็เสด็จออกจากจวนไม่ได้ขอรับ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นรับสั่งขององค์ชาย <laughs> ขออภัยด้วยเพคะ ชิงชิงก็ช่วยพระชายาไม่ได้ ฮะ เธอบ้าไปแล้วเหรอ ใครต้องการความช่วยเหลือจากเธอ วันนี้เป็นเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง น่าเสียดายที่ออกไปไม่ได้ พอดีองค์ชายทรงให้หม่อมฉันเป็นเลือกผ้าไหมที่ชอบ ทำไมไม่ให้หม่อมฉันเป็นเลือกแทนพระชายาเล่าเพคะ <laughs> เธออวกฉันเหรอ ฉันอยากจะต่อยผู้หญิงไร้ยางอายคนนี้จริงๆ